จัดหนักจัดเต็มตั้งแต่คำถามแรกเลยนะคะ คุณหมอคะดิฉันอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเคยคบผู้ชายนะคะ แล้วก็เคยคบทอมมา ห้า คนค่ะ
โห
ตอนมีอะไรกันเนี่ยไม่เคยเป็นแบบคนปัจจุบันเลยนะคะ คือทอมคนปัจจุบันคบกันมาเกือบ หก เดือนแล้วค่ะ มีอะไรกันอาทิตย์ละประมาณ ห้า ครั้ง มีอยู่ สาม ครั้งที่เรามีความต้องการมากๆนะคะ แล้วคุณทอมเนี่ยใช้นิ้วสอดใส่ใส่แบบรัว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 ค่ะ
อืม
ตามไม้ยมกเลยนะคะ
ปับปับปับ
รัวรัวรัวค่ะ แต่ไม่เจ็บนะคะ แล้วมันก็มีน้ำพุ่งออกมาเป็นน้ำใสๆคล้ายน้ำปัสสาวะ แต่ก็ไม่ใช่ปัสสาวะนะคะ เรามีอารมณ์มากๆค่ะ แต่ก็ไม่เสร็จหยุดชะงักค่ะ เพราะว่ามันมีน้ำกระเด็นออกมา เคยดูในหนัง X เนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยค่ะ มันคืออะไรคะคุณหมอ
โอ้ค่ะ อันนี้ก็เรียกว่าผู้หญิงหลั่งได้
ครับ
นะคะ ภาษาไทยว่าอย่างนั้น ภาษาอังกฤษก็เป็น female ejaculation หรือว่า
ค่ะ
squirt
หัวใช่ครับคุณหมอ
อ่าค่ะ
เหมือนการหลั่งอสุจิของคุณผู้ชายเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หรอคะ
ทีนี้จริงๆมันเริ่มจากหนังพรทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อืม
หนัง X ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ก็แสดงถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วก็มีน้ำพุ่งออกมา เรื่องนี้ไม่มีคำตอบมาเป็นระยะเวลายาวนาน
อืม
บางคนก็เชื่อว่าจริง
อืม
ครับ
บางคนก็เชื่อว่าไม่จริง ก็เลยมีงานการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
อ๋อสุดท้ายตอนนี้มีผลแล้วเหรอครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วพิสูจน์มาตั้งนานแล้วปีพศสองพันสิบห้า
อ๋อไม่เคยคำตอบมาก่อน อ๋อครับ อ๋อ
ค่ะ
ก็มีเนื่องจากคำถามตรงนี้แหละว่า squirt เนี่ยมีจริงไหมนะคะ ก็แพทย์ก็ทำการทดลองเลย เอาผู้หญิงมาเจ็ดคน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่เคลมบอกว่าตัวเองเนี่ยสามารถหลั่งได้
อืม
อืม
อืมเจ็ดคนนี้ก็ให้ช่วยตัวเองหรือสอดใส่จนหลั่งนะคะ ก่อนจะช่วยตัวเองหรือสอดใส่ก็อัลตราซาวด์ดู
ครับ
ท้องก่อน เพราะว่าคนไหนที่มีมีกระเพาะปัสสาวะมีน้ำปัสสาวะเยอะไปฉี่ทิ้ง
ค่ะ
อืม
แล้วก็ซาวดูแล้วอัลตราซาวด์ดูเกลี้ยง
อ่าไม่เอาชี
อ่าไม่เอาฉี่เราไม่เอาฉี่
ต้องเอาของจริง
ตัดปัสสาวะออกไปไม่เกี่ยวกันอ่ะ
ใช่เสร็จแล้วก็ให้ช่วยตัวเอง
ค่ะ
ครับ
ช่วยตัวเองเสร็จแล้วนะคะ ก็ช่วยไปสักพักหนึ่งยังไม่ต้องหลั่งอ่ะอัลตราซาวด์ดูใหม่
ค่ะ
ครับ
ปรากฏทั้งเจ็ดคนน้ำปัสสาวะกลับมาใหม่หมด พอเขาฟีนปุ๊บเขาหลั่งปุ๊บ
ค่ะ
ก็เก็บน้ำที่หลั่งทั้งเจ็ดคน
ครับ
ค่ะ
และอัลตราซาวด์ดูใหม่
ครับ
ค่ะ
พบว่าปัสสาวะที่เต่งที่เห็นน่ะ
อืม
หายหมดทุกคน
โอ
อืม
ฉะนั้นหมอที่ทำการทดลองคิดว่านี่คือน้ำปัสสาวะแต่จริงหรือเปล่า
้ ค่ะ
อืม
ก็เอาน้ำเนี่ยไปตรวจดู
ครับ
คือปัสสาวะนี่จะมีส่วนผสมซึ่งไม่เหมือนอย่างอื่น มียูเรียเออใช่นะคะ
ค่ะ ยูเรีย
ทีนี้ก็ไปตรวจดู พบว่าสองในเจ็ดเป็นน้ำปัสสาวะล้วนๆ
ครับ อืม
ไม่มีอะไรมาปน
ไม่มีอ่ะ
แต่ห้าคนเนี่ยมีสาร พี เอส เอ เข้ามาปน
พี เอส เอ มันอยู่ในต่อมลูกหมากหรือเปล่าคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ คือพีเอสเอ
คุณผู้หญิงก็มี
นี่เป็นสารที่อยู่ในต่อมลูกหมากนะคะ
ค่ะ
เวลาหลั่งก็จะปนออกมากับน้ำอสุจิ
ค่ะ
ปรากฏคุณผู้หญิงมี พี เอส เอ ห้าในเจ็ด
อืม
แสดงว่ามีการหลั่งจริง
ค่ะ
และหลั่งมาจาก Skene gland นะคะ Skene gland นี่อยู่ข้างๆรูเปิดของรูฉี่เรานั่นเอง
ค่ะ
นะคะ
ไม่ได้มาจากรูชี
ไม่มันมันมันก็เปิดเข้ามาที่รูฉี่ก็มากับฉี่
ค่ะ
ดังนั้นสรุปว่าน้ำที่เขาหลั่งเนี่ยห้าในเจ็ดหลั่งจริง
ครับ
ค่ะ
แต่หลั่งพร้อมปัสสาวะเนื่องจากว่าไอ้ Skene gland เนี่ยมันหลั่งไม่เยอะ
ค่ะ
มัน gland มันเล็กนิดเดียว
อืมนิดเดียว
ฉะนั้นผู้หญิงหลั่งได้จริง
นิดเดียว
ค่ะ
ครับ
แต่หลั่งเนี่ยถ้าไม่มีน้ำปัสสาวะจะไม่เห็น น่าจะเกี่ยวข้องกับหูรูดด้วย ฉะนั้นปกติคนเรานี่กลั้นปัสสาวะได้นะ
ค่ะ
ครับ
คะแล้วก็หูรูดเราถ้าหูรูดแข็งแรงมากยังไงมันก็ไม่ไม่ฉี่ออกมานะคะ ดังนั้นสรุปว่าการทดลองนี้นะคะ การทดลองที่ในประเทศฝรั่งเศส ไปเปิดได้เลยค่ะว่า
โอ้ครับ
Female Squirt เนี่ยนะคะ เอสคิว
ครับ
ยู ไอ อาร์ ทีนะคะ
ครับ
เขาจะพูดถึงการทดลองนี้ออกมา และเป็นการทดลองเดียว
ค่ะ
ที่ยืนยันว่าตกลงหญิงหลั่งคือหลั่งได้แต่หลั่งมาพร้อมน้ำปัสสาวะ
ปัสสาวะ
แต่จริงๆก็คือบางคนชอบ
ค่ะ
นะคะ ก็ชอบก็ชอบไปบางคนรู้สึกไม่ชอบเห็นไหมตกใจชะงักกลางคัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ดังนั้นก่อนมีเพศสัมพันธ์ปัสสาวะให้ทิ้งจนเกลี้ยงเลย
ค่ะ
นะคะ และอย่าดื่มน้ำเยอะ
รักคืออะไร